สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็อยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งนี่ก็จะเป็นคอนเทนต์พิเศษสำหรับช่องของเรานะครับผมที่จะจัดขึ้นทุกๆ 3 เดือน นั่นคือ 3 อันดับ anime ที่ผมชอบที่สุดในแต่ละ season นะครับผม แหมผมก็นั่งรอเวลานี้ตั้งนานกว่าจะครบ 3 เดือนและขึ้น season ใหม่ก็นานจริงๆนะครับผม ซึ่ง season ที่เพิ่งจบไปก็เป็นสปริง 2022 นะ ซึ่งผมก็จะมาจัดอันดับนะครับผมว่า season นี้เนี่ย มี anime อันไหนที่ติดอันดับของผมบ้าง คือแบบ ผมบอกได้เลยนะครับว่า season spring 2022 เนี่ยมัน แข่งขันกันดุเดือดมาก และก็ใน tier list ของผมเนี่ย ผมจะตัด anime ที่มีภาคต่อออกไปทั้งหมดเลยนะครับผม เพราะว่าเนื่องจากว่าท่านผู้ชมก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ anime ที่มีภาคต่อจะดีทุกเรื่องเสมอนะครับผม อย่างพุกาโร่เนี่ยผมก็ดูแล้ว มันอาจจะเล่าในเรื่องเร็วเกินไป แต่ก็หนุกดี งานภาพยังใช้ได้ แต่ในเรื่องก็เล่าเร็วไปหน่อยก็ไม่ก็นะไปอ่านหนังสือมังงะดีกว่าเนาะ คางูยะภาคต่อก็ถือว่ามาแรงใช้ได้ เรียกกระแสคนดูได้เยอะทีเดียวนะครับผม โคมิซังก็เหมือนกัน โอ้โห คือแบบก็งานดีเหมือนกันนะภาคต่อ ก็ anime ที่มีภาคต่อนะครับผมจะไม่อยู่ใน tier list ของผมนะ อันที่อยู่จะอยู่ใน tier list ของผมเนี่ยจะเป็น anime แบบฉายใหม่เลยนะครับผม มันจะได้ มีรสมีอะไร มากขึ้นนะครับผมจะได้ไม่ต้องซ้ำจำเจกับ anime อันดับเดิมๆนะครับผมอะไรอย่างงี้นะ ผมบอกได้เลยนะครับว่า season นี้ผมเลือกยากมาก แบบ ไม่รู้จะเลือกเรื่องไหนดีอะแม่ง เดี๋ยวผมกดให้ดูเลยนะครับว่าผมเอาชอบเรื่องไหนมากเลยนะ เดี๋ยวกดให้ดูในเรื่องเลย มาเดี๋ยวไล่เลยไล่ปีทีละอันเลยแป๊บหนึ่งนะครับผมขอไล่แบบ มา ได้เวลาลุยแล้วว่าโอ้โหแต่กูดูไปเยอะมากเลยซีซั่นเนี้ยซีซั่นนี้กูก็ดูเยอะเหมือนกันนะเอาจริงๆ อ่ะ โอ้โหเชี่ยซีซั่นนี้กูดูไปอะไรไปกี่เรื่องเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11เรื่องถ้ายังไม่นับพวก anime ที่มีภาคต่อนะผมบอกเลยเลยว่าเกิน15เรื่องชัวร์ป้าบ ไอ้เชี่ย นี่กูเป็นติ่ง anime ตัวเต็งเลยนะที่กูแบบนั่งดู anime แทบทุกเรื่องอะเอาจริงๆนะ อ่ะมา เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับ anime ที่ผมดูก่อนนะครับว่าผมดูเพราะชอบเพราะว่าอะไรนะครับผมอันเรื่องแรก Love After World Domination โอ้โหเรื่องนี้เป็น anime แนว comedy เนาะซึ่งผมก็ดูแล้วก็รู้สึกแบบ เชี่ยแม่งดีว่ะภาพก็สวยขายขำก็ได้เหมือนกัน แก๊งฮีโร่ก็มีแก๊กแก๊งตัวร้ายก็มีแก๊กให้คอยติดตามน่าสนใจแต่ละตอนแล้วก็ ทำให้เราอินไปกับเนื้อเรื่องได้มากขึ้นก็ ไม่แย่นะเป็นเรื่องที่ผมดูแล้วก็รอดูตอนต่อไปเลยอะว่ามันแบบมันจะมีอะไรมันจะเล่นอะไรกันอีกกับเรื่องนะ ก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับผมกับเรื่องนี้นะ ต่อไป Trapping in the Dead Sim The World of Otome Game is Tough of Mod นะครับผม เรื่องนี้ ผมบอกเลย ไปอ่านมังงะดีกว่า <laughs> เอาจริงๆนะ สตูดิโออะไรกันทำก็สตูดิโออะไรนะ ไม่ขนาดสตูดิโอผมไม่ลืมแล้วว่าใครทำเรื่องนี้วะเช็คแป๊บหนึ่งนะครับผม ของ ENGI นะครับผม ก็เป็นสตูดิโอที่ ถามว่าทำดีไหม ถ้าให้เต็ม10อ่ะผมให้ได้แค่3ไม่ก็4เว้ยคะแนนเนี่ยสิ่งที่สตูดิโอนี้ทำมานะ3ไม่ก็4เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยแม่งงานเผาอ่ะ คือมันสมควรที่จะทำได้ดีกว่านี้นะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ถ้าไปอยู่ในมือของ JC Staff ก็อาจจะดีกว่านี้ใช่ผมเชื่อเลยนะให้สตูดิโอเนี่ยเทียบกับ JC Staff อ่ะผมคิดว่า JC Staff มันทำดีกว่าเว้ยเอาจริงๆ เอาอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับผม เนื้อเรื่องน่าสนใจมากตัวเอกก็แบบน่าสนใจมากเหมือนกันคือโดยรวมแล้วอ่ะ เนื้อเรื่องเข้มข้นผมชอบมากแต่ ภาพที่มันทำออกมาให้คนดูเนี่ยแม่ง ทรมานวะ <laughs> จริงอันนี้พูดจากใจจริงเลยว่ามันทรมานมาก ไปอ่านมังงะดีกว่านะครับผมเรื่องนี้นะ แต่ถ้ามีภาคต่อก็ขอให้เปลี่ยนสตูดิโอทำนะครับอันนี้ผมขอเลยจริงๆอ่ะ ต่อไปนะครับผม The Greatest Demon Lord is reborn as a typical nobody นะครับผมก็ จะมารขี้เหงาของเรานะครับผมเนื่องจากว่ามีพรรคพวกของเรา ตายไปก็ ฉันแบบไม่เหลืออะไรแล้วไปเกิดใหม่ดีกว่าอ่ะไปเกิดใหม่ก็แบบ อ๋อเชียร์พระเอกเทพแนวเกิดใหม่อีกแล้วเหรอ กูเห็นแนวนี้มากี่รอบแล้วโอ้โหสมองกูแบบอ๋อ แล้วสตูดิโออะไรทำนะ สตูดิโอที่ทำเรื่องนี้ก็ Silver กับ Lynx นะครับ Silver Lynx โอเค ก็ให้อภัยได้ ภาพดูดี เอฟเฟกต์ดูอลังการตา ถ้าเป็นเด็กอายุประมาณ 12-13 น่าจะชอบเรื่องนี้มาก แต่ผมโตแล้วนะครับ ผมก็รู้สึกแบบมันจำเจเกินไปอ่ะ เข้าใจว่าพระเอกเทพเกิดใหม่ พระเอกเทพเกิดใหม่ เกิดใหม่พระเอกเทพ นั่นเรื่องจำเจนะครับผม นะ แต่ถามว่าสนุกไหมก็สนุกตรงที่มาเห็นพระเอกนั่งตบตัวร้ายนี่แหละ ก็แค่นั้นแหละ มันมาดูเอาสนุกแค่นั้นแหละนะครับผม อ่ะเรื่องต่อไปนะครับผม A Couple of Choco นะครับผม ก็ ว่าไงดี ฮาเร็ม ไหม มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะ เนื้อเรื่องย่อนะครับผมก็เป็นแบบ มีเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเกิดมา2คนพร้อมกันอยู่ในโรงพยาบาลเดียวกันแต่พ่อแม่ดันหยิบสลับตัวกันเฉยเลยซึ่งพ่อแม่เนี่ยตอนโตขึ้นพ่อแม่ก็ตัดสินใจกันว่าจะให้2คนเนี่ยเป็นแบบ จดคู่สมรสกันนะครับก็แบบ แต่พระเอกกับนางเอกเนี่ยไม่อยากแต่งงานกันก็เลย หาวิธี ยังไงก็ได้ที่แบบไม่อยากจะได้ไม่ต้องมาแต่งงานกันอะไรอย่างนี้นะ เรื่องนี้เหรอ ภาพไม่แย่ภาพไม่แย่ ผมให้ได้นะภาพเรื่องภาพเรื่อง story ก็เป็นแนว comedy อะเนาะ เรื่อง comedy อะทั่วๆไปนะครับผม ถามว่าสนุกไหมก็ระดับหนึ่งนะใครทำนะ สตูดิโอ ชิเนะโอ้ชิเนะเหรอชิโนะทำเนี่ยก็ไม่ได้แย่ อ่ะ ก็ถ้าใครยังไม่ดูก็ไปดูได้นะเพราะว่าผมชอบแหละเพราะว่าภาพสวยด้วยในเรื่องก็ค่อยๆเล่าไม่รีบร้อนนะครับผมอ่ะ ต่อไปนะครับ ผมเลิกเป็นผู้กล้าแล้ว เรื่องนี้ผม ถามว่า สนุกไหม ผมก็ชอบนะที่พระเอกเนี่ยแบบ อยากจะมาอยู่ในกองทัพจอมมารด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างและสุดท้ายมันมาเฉลยตอนสุดท้ายเนี่ยคือแบบ ไอ้เชี่ยเรื่องมันเข้มข้นอย่างนี้เลยเหรอวะคือตอนแรกแม่งปูมันเนิบมันแบบมันเงียบเรียนมากเลยเว้ยพอตอนหลังนะแม่งแบบขึ้นภูเขาลงเหวอะอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยแม่งแบบพลิกผันเลยอะ โอ้โหทำให้ผมแบบมึงเล่าอย่างนี้จริงเหรอวะ แล้วมันจะจบยังไงวะแล้วมันก็ตัดจบแบบ ให้อภัยได้หรือเปล่าผมก็ไม่โอเคผมก็ไม่ค่อยนะฉากจบมันแบบ <sighs> จบอย่างนี้จริงเหรอวะ ถ้ามันทำให้ฉากจบมันอีกสักนิดนึงนะแบบเติมสีสันเข้าไปอีกสักนิดนึงมันน่าจะดีกว่านี้นะครับผมสำหรับผมนะแต่การ plot twist ตอนที่หลังตอน10ไม่ก็ตอน11เนี่ย มันดีมากผมชอบนะ plot twist อะ มันก็แบบเติมสีสันให้เรื่องได้ดีขึ้นนะครับผมอ่ะ ต่อไป Skeleton Knight in Another World พูดง่ายๆก็คือท่านไออุนสโกในต่างโลกที่ใช้ชีวิตได้เปื่อยนะครับผมก็นะเพราะว่าคนภาคเดียวกันนะเนาะ เรื่องนี้ พระเอกเทพอีกแล้วใช่พระเอกเทพ ซึ่ง หลุด ไม่ได้เกิดใหม่หลุดเข้าไปอยู่ในเกมซึ่งเป็นอยู่ในเกมที่อวตารอยู่ในอวตารของตัวเองที่สร้างขึ้นมาแล้วมันอวตารมันโคตรโกง นะก็เป้าหมายของพระเอกก็คือ ใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยในต่างโลกนี้เอ้ยในโลกแห่งเกมแห่งนี้นะครับผมก็นะ ดูเพลินไหมดูเพลินภาพสวย เนื้อเรื่องให้ได้น่าติดตามอยู่ การตัดจบถือว่าเป็นการตัดจบแบบละครไทยที่ผมโอเคมากเพราะว่าแบบมันทำให้คนดูสามารถ ลุ้นได้ว่าตอนต่อไปมันจะมีอะไรบ้างนะครับผมก็นะ ให้ได้ชอบด้วย ส่วนตัวผมชอบเรื่องนี้นะ สตูดิโออะไรทำหรออ่ะ สตูดิโอไคนะครับกับฮอนเนสโอเค เนี่ยไคก็ถือว่าทำงานดีเหมือนกันนะ แต่ผมบอกเลยนะว่าสตูดิโอไคเนี่ยแม่งทำงานดีมาหลายเรื่องมาก แต่แม่ง ยังไงดีอะ ทำแล้วแม่งขาดทุนน่ะทำ anime แล้วแม่งขาดทุนเท่านั้นที่มันทำมาดี ชื่ออีหยังวะกูถามจริงใครสตูดิโอไคครับ คุณทำยังไงวะทำอย่างนั้นทำได้ยังไงวะทำ anime มาแล้วมันขาดทุน <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจนะครับผม อ่ะมาต่อไปนะครับ ขงเบ้งเจาะเวลามาปั้นดาวโอ้โหเรื่องนี้ พูดตามตรงนะ ผมมาดูแล้วเนี่ยเพราะว่าอยากฟังเพลงเฉยๆ แต่ขงเบ้งมันก็ทำให้ มีสีสันมากขึ้นในเรื่องนี้นะครับผมก็ นะ เราก็จะได้มาเห็นความเก่งกาจของขงเบ้งว่าเขาเนี่ยวางแผนยังไงในการจัดการกับผู้คนนะครับผมก็แบบ เนี่ยแหละขงเบ้งแม่งต้องเป็นนักวางแผนที่เยี่ยมยอดเว้ยแม่งเรื่องเนี้ยมันตอบโจทย์ผมมากเลยนะว่าขงเบ้งแม่งดีมากและเป็นสตูดิโอของ PA Work PA Work ทำงานดีมากผมบอกเลยนะว่าคุณ ได้ใจผมไปเลยทำงานได้ดีมากนะครับกับเรื่องนี้นะ ต่อไป โทโมดาจิเกมนะครับผม เรื่องนี้ บอกได้คำเดียวเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด ไอ้เหี้ยจริงอันนี้ผมบอกเลยว่าแม่งหักเหลี่ยมโหดจริง ใน anime มันอาจจะตัดจบใช่ไหมล่ะผมแนะนำนะ ถ้าใครมีเงินนะไปซื้อมังงะอ่านผมบอกเลยว่าผมก็ซื้อมังงะมาอ่านต่อเหมือนกัน และแม่งโคตรตึงเว้ย คือถ้าถามว่าตัวร้ายในเรื่องเนี้ยคือใครผมไม่คิดนะว่าตัวร้ายอ่ะมันไม่ใช่โทโมดาจิเว้ยตัวร้ายมันคือพระเอกเว้ยพระเอกมันคือตัวร้ายเลยเว้ยผมบอกกันเลย คือแบบพระเอกนั่นคือแบบโอ้โห ทำไปได้ยังไงวะอะไรเงี้ยคือแบบมึงทำไปได้ยังไงมึงเป็นพระเอกจริงหรือเปล่าเนี่ยกูว่ามึงเป็นตัวร้ายมากกว่าพระเอกนะอะไรอย่างงี้นะครับผมก็ เรื่องที่เป็นเรื่องที่สนุกเหมือนกันนะครับผมไปหาซื้อมังงะมาอ่านได้นะสนุกมากเลยนะครับ อ่ะ ต่อไปเรื่องนี้ผมกำลังอ่านอยู่เลยผมก็ซื้อมังงะมาอ่านเหมือนกันนะครับผมกับปริศนา บ้านเก่าเงามรณะนะครับนี่คือชื่อไทยนะ โอ้เรื่องนี้ ผมบอกเลยตั้งแต่ตอนที่ผมดูตอนแรกจบไปเนี่ย คืออะไรวะคำถามมันเกิดคำถามขึ้นในใจเว้ยอะไรวะ มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้น มึงตัดจบอย่างนี้เลยเหรอกูถามจริง ไม่ไหวแล้วว่ะไปซื้อมังงะไม่เอาอาหารเลย ตั้งแต่ตอนนี้มันฉายมันตั้งแต่เรื่องนี้ฉายตอนแรกนะเว้ย คือมันติดอยู่ในใจอ่ะ มึงตัดจบอย่างนี้จริงดิ มึงทำอย่างนี้จริงๆดิ จนผมแบบไม่ไหวแล้วอ่ะไปซื้อมังงะมาอ่านเลยนะเว้ย ก็เป็นเรื่องที่สนุกนะครับผมในมังงะแม่งก็แบบโอ้มันมาก ไปซื้อหาอ่านได้ ต่อไปนะครับผม ชิกิโมริซังไม่ได้น่ารักอย่างเดียวหรอกนะสักอย่างหนึ่งใช่ปะชื่อไทยก็อย่างนั้นแหละนะ ก็เป็น love comedy อีกเรื่องนึงนะครับผมก็ เขาเรียกว่าสลับบทกันพระเอกมันไม่ใช่พระเอกพระเอกคือนางเอกแล้วก็นางเอกคือพระเอกนะครับผมก็นะ ตามนั้นเลย ก็ สนุกภาพฤดูเป็นการ์ตูนดีก็ภาพสวยไม่ได้แย่มากในเรื่องก็ค่อยๆดำเนินเรื่องไปก็ นะ สนุกนะครับก็ไปหาดูกันได้นะเรื่องนี้ และก็แน่นอนเรื่องที่เรื่องนี้จะไม่พูดไม่ถึงไม่ได้ Spy X Family แน่นอนทุกคนต้องรู้จักเรื่องนี้นะครับผมเพราะว่ามันมีมีมหนึ่งที่มันโด่งดังไปทั่วอินเทอร์เน็ตมากๆเลย และถ้าใครมีเงินทุนนะครับผมแนะนำให้ไปซื้อมังงะอ่านเพราะว่ามันหนุกมาก ในมังงะก็หนุกมากนะครับผมไปซื้อมังงะมาอ่านได้กันนะ Spy X Family เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวจอมปลอมหนึ่งนะครับที่แบบถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่ทำให้แต่ละคนทำหน้าที่ของตัวเองแบบไม่ผิดพลาดนะครับผม คือพ่อเนี่ยก็เป็น spy เนาะซึ่งเขาได้รับภารกิจมาให้ ไปหาแฟนหาลูกแล้วก็เอาลูกเนี่ยส่งเข้าโรงเรียนไปเพื่อไปสืบค้นความลับ ระดับประเทศอะไรเงี้ยส่วนแม่ก็เป็นนักฆ่าอีกต้องมาหาสามีได้อีกไม่งั้นเจอคนอื่นสงสัยว่าเป็น spy แต่ที่มัน peak เลยเนี่ยคือลูกมันเป็น esper เว้ยแม่งมีพลังจิตคือโอ้โหครอบครัวแม่ง มัน peak มาก มันแบบมันไม่สมประกอบเลยสักคนนะครับผมก็นะ คือแบบพ่อก็เป็น spy แม่ก็เป็นนักฆ่าลูกเป็น esper ให้ตายเถอะอะไรวะเนี่ยสมองคือแบบเราไม่ไหวแล้ววนผมไม่ทันนะครับผม อ่ะก็นะเป็นเรื่องที่สนุกดีเหมือนกันนะครับผม comedy เนาะ สตูดิโอที่ทำผมบอกแล้วว่าดีมาก CloverWorks ก็รู้อยู่ที่รู้อยู่ก็คือ CloverWorks ก็งานดี Wit Studio ก็งานดีเป็นการจับมือของสองค่ายดังที่แบบผมคิดว่าควรตบมือให้พวกเขานะครับผมเพราะว่าพวกเขาทำงานได้ดีมากนะ โอเคต่อไปเป็นคอนเทนต์หลักของเรานะครับผม เรื่องไหนจะเป็น3อันดับที่ผมชอบที่สุดในซีซั่นนี้ เอาตามตรงนะเลือกยากเว้ย แต่เราจะมาตัดอันที่เราตัดได้กันก่อนนะครับผมอันไหนตัดได้เราก็จะตัดก่อนนะ โอโตเมะเกมขอตัดเลยเพราะว่าภาพทำแย่มาก ถ้ามีภาค2ขอให้เปลี่ยนสตูดิโอทำนะครับอันนี้ขอตัดเลยนะแล้วก็ถ้าอยาก อ่านเรื่องจริงๆจังๆอ่ะไปซื้อมังงะอ่านนะครับผมขอตัดเรื่องนี้ทิ้งไปเลยนะครับ จอมมารขี้เหงา ก็ขอตัดเหมือนกันเพราะว่าพล็อตเรื่องจำเจผมไม่ชอบแล้วนะครับผมขอตัดจาก tier list ไปเหมือนกันนะ อ๋อเรื่องนี้อยู่ก่อนอยู่ก่อน เรื่องนี้ อยากตัดนะตอนแรกคือผมอยากตัดมากแต่แบบมันมา plot twist ตอนหลังๆไงคือพอ plot twist แล้วแบบปูเรื่องให้พระเอกขึ้นน่ะคือแบบโอ้ก็อยากให้คะแนนว่ะ งั้นเก็บไว้ก่อนแล้วกัน Skeleton Knight in Another World หรอวะ คือรู้เลยไหมผมอยากเก็บไว้เว้ยเพราะว่า งานภาพดีเรื่องเล่าดีอ่ะ มันดีทั้งหมดเลยอ่ะโดยรวมแล้วอ่ะ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ขงเบ้งเหรอขงเบ้งก็เก็บไว้ก่อน โทโมดาจิ ขอตัดโทโมโรจิด้วยแล้วกัน เพราะว่าเนื้อหาบางอย่างที่ anime เล่าออกมาเนี่ย ในการ์ตูนมันอธิบายได้ละเอียดกว่าใน anime นะครับผม ไอ้พวกกฎการเล่นเกมต่างๆนะ ก็เพราะว่าใน anime เนี่ยมันต้องย่อใช่ไหมล่ะ เพราะว่าเวลามันจำกัดมาก ถ้าอธิบายกฎ ประมาณ5นาที6นาทีเนี่ยมันไม่ได้เนาะ ก็เข้าใจแหละว่าเขา พยายามสุดความสามารถแล้ว ก็เลยต้องย่อกฎเกมบางอย่างออกไปนะครับผม ก็เข้าใจได้ แต่ผมแนะนำนะเรื่องนี้สนุกมาก หามังงะมาอ่านได้นะ ก็ขอตัดออกไปจาก tier list ของผมนะครับผม โอ้ยเงาปริศนาบ้านเก่าเงามรณะ อยากให้อยู่ว่ะ แม่ง คือเพราะว่ามังงะมันดีมากเลยอะใน anime มันก็เล่าเหมือนมังงะไปเลยนะ มันค่อยๆเล่าเหมือนมังงะไปเลย ไม่มีส่วนไหนโดนตัดทิ้งออกไปเลยนะครับผม อยู่ก่อน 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 ชิกิโมริซังเหรอ โอ้ย เรื่องยากจังวะ อยู่ก่อนก็ได้วะ อยู่ก่อน อยู่ก่อน ชิกิโมริ ยังไม่ต้องไป อยู่ก่อน Spy X Family นี่ก็ตัดไม่ได้เหมือนกัน เอาล่ะ ทีนี้เราเหลือ anime ทั้งหมด 8 เรื่องนะครับผมที่จะเข้าชิง 3 อันดับที่ผมชอบที่สุด ให้ตายเถอะ ไม่เคยเครียดอย่างนี้มาก่อนเลย เพราะว่าใน season นี้แม่งทุกแข่งขันกันดูเดือดมากเลยอ่ะ ผมก็ชอบทุกเรื่องนะเว้ย เอาจริงๆ อ่ะ งั้นเราจะหมุนหมู่กันก่อนแล้วกัน อันนี้ก็เป็น love com นะ love com love อันนี้ก็เป็น comedy อ่ะ อันนี้ แป๊บนึงนะ ขอจัดหมู่แป๊บนึงนะครับผม เอาไว้มันดูง่ายๆ โอเค จับได้แล้ว หมวดหมู่แรกนะครับผม หมวดหมู่แบบซีเรียสไขปริศนาก็เรื่องนี้นะครับผม หมวดหมู่2ก็เป็นต่างโลก ต่างโลกก็มี2เรื่องนะครับผม ก็ Skeleton Knight กับเลิกเป็นผู้กล้าแล้ว ต่อไปเรื่องที่ คลายเครียดดูแล้วแบบเป็น comedy ธรรมดา คลายเครียดก็ Spy X Family กับผมเป็นจบเวลาบ้านดาวดูคลายเครียดได้ ต่อไปเป็น love com ก็มี3เรื่องนะครับผมที่ได้ครับการเข้าชิง โอ้โห มีต้อง4หมวดหมู่อะ เชี่ย เลือกยากจังวะ คือแต่ละหมวดหมู่เนี่ยมันก็เป็นแต่ละแนวไง เรื่องมันคนละแนวกันเลยนะครับผม โอ้ยตายแล้วเครียด ผมไม่เคยเครียดอย่างนี้มาก่อน อันดับ3เหรอวะ ใครจะอันดับ3โอ้ยแม่งเอ๋ยเลือกยากเว้ย เลือกยากอ่ะ เข้าใจป่ะว่ามันเลือกยากเว้ย มาเลือกได้แล้วอันดับ3นะครับผม ผมขอให้อันดับ3เป็นเรื่องนี้นะครับผม Love After World Domination ผมขอให้อันดับ3เพราะว่า นั่นแหละ ผมสนุกกับการที่จะมาดูว่าพระเอกกับนางเอกเนี่ยจะหาวิธีการแบบมาจูจีกันได้ยังไงในสถานการณ์ต่างๆอ่ะ มันก็อย่างนั้นแหละมันก็น่าติดตามแหละโอ้ โอเค อันดับ3ได้แล้วเรื่องนี้นะครับผมอันดับ3ของผมนะ เรื่องต่อไปเอาอะไรดีวะแม่งเอ้ยเครียด อันดับ2อันดับ2เหรอวะอันดับ2อันดับ2ถามจริงอันดับ2มันโอ้ยตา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 ย อ่ะ อันดับ2ผมให้ Spy X Family เพราะว่าเป็น comedy จ๋าๆเลยผมมีมังงะที่บ้านด้วยผมก็นั่งอ่านเหมือนกันนะ มันก็ทำให้ผมขำได้เหมือนกันนะในแต่ละวันนะครับผมที่ผมนั่งอ่านหนังสือเรื่องนี้นะ โอเค อันดับ2ได้แล้ว อันดับ1ที่ผมชอบที่สุดอ่ะมันก็คงหนีไม่พ้นแหละ ปริศนาบ้านเก่าเงามรณะ เรื่องนี้อันดับ1ผมเลย คือผมเป็นคนที่ชอบ ดู anime ตรงที่เนื้อเรื่องนะครับผมว่าเนื้อเรื่องในเรื่องไหนเนี่ยมันน่าสนใจและมันน่าติดตามมากที่สุด คือเรื่องนี้แหละมันมีเนื้อเรื่องที่มันน่าสนใจมากๆมันทำให้ผมถึงกับไปซื้อมังงะมาอ่านเลยนะเว้ย ตั้งแต่ตอนหนึ่งอ่ะคือตอนหนึ่งออกมาคือผมมีคำถามคาใจในจิตใจแบบมันเยอะมากอ่ะจนผมทนไม่ไหวผมเลยต้องไปซื้อมังงะมาอ่านเลยนะเว้ยเข้าใจปะ เนี่ยมันเป็นเลยเป็นเรื่องที่ผมแบบเชี่ยเนื้อเรื่องมึงแบบมึงกูต้องอ่านมึงกูต้องเข้าใจให้ได้ว่ามึงเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงกันแน่อ่ะ โอเค โล่งแล้ว แม่งกว่าจะโล่งโอ้โห ไม่เคยจัดอันดับ3อันดับแล้วมันเครียดขนาดนี้มาก่อนแล้วรู้ป่ะ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมเครียดมากๆอ่ะเครียดโคตรเครียดเลยตอนนี้แม่งเอ้ย โอเคนะครับผมแล้วก็ผมขอพูดทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะครับผมว่า3อันดับ anime ที่ผมชอบเนี่ยอาจจะไม่ตรงกับหลายๆคนนะครับผมเพราะว่าคนเราเนี่ยก็มีความชอบแตกต่างกันนะเนาะ ถ้าของผมไม่เหมือนใครก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมว่า anime ที่คุณชอบที่สุดใน season นี้เนี่ยมีเรื่องอะไรกันบ้างนะครับผมก็จะรออ่าน anime ของท่านผู้ชมเหมือนกันนะครับผม โอเคนะครับผม ต่อไปก็คงจะเป็น anime summer 2022 แล้วสินะ season หน้ามันก็ดูเดือดมากเลยผมบอกให้เลย season หน้าเนี่ยมันแน่ๆผมบอกให้คำเดียวเลยนะครับผม โอเคนะครับผม เกี่ยวกับ3อันดับของใน season spring ก็คงต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้เลยนะครับผม งั้นสำหรับวันนี้เนี่ย ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ